เจ้าของรถ รถมาแล้ว แต่ดูว่าจะคล่อมได้หรือเปล่า มาแล้ว อันนี้มีเอกสารอะไรมาไหม ครับ เอาเจ้าของรถ แกะผ้ายางหน่อยครับ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ เอฟ นะครับ ผสมมาเลิกนะครับ แกะถุงก็เลยทีเดียว ลองวัดหน่อยครับ สูงเท่าไหร่ฮะ
หนูตอบ บางทีถ้าถามอายุส่วนสูง
เอาเผื่อ เผื่อคนที่อยากขี่ เขาจะได้รู้ว่าสูงเท่าไหร่
ร้อย ร้อยห้าสิบห้า
ห นึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ กับรถ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ เอฟ นะครับ หรือว่าเขาจะคล่อมได้หรือเปล่า ลองคล่อม
ไม่ได้ครับ
ลองคล่อมหน่อยครับ
มันไม่ได้ครับถามไม่
ดูเท้านะครับ
พอด
ภาษาเมืองบอกว่าวิดหนักมากนะครับ
ี
ขาวิดนะครับ ขาวิด เดี๋ยวลองดูว่าเราจะทำยังไงกับเขาได้บ้างนะครับ เพื่อให้เขาได้ขี่ได้นะครับ คงจะต้องโหลด โหลดลงมาอีกหลายเลย อายืนดีๆนะ
อยู่ดีๆคืออย่างไร
เอา อย่าง อย่างว่ามันต้องลงมาอีกเท่าไหร่ไง
ไม่ถึงอ่ะ ทำยังไงก็ไม่ได้ไม่ถึง
อย่างข้างนี้ข้างเดียว อีกสิบเซนนู่นแหละ โอเคเดี๋ยวเรา ต้อง ไปโหลดนะครับ เพื่อให้คนโหลดนะครับ ก็ลองดูกันต่อไปนะครับช่วยกันเอาใจช่วยว่าเขาจะขี่ได้ไหมครับจาก ขี่รถคาร์ทไม่เป็นเลย ขี่ตอนนี้ล้มแน่ โอเคครับเดี๋ยวคอยติดตามต่อไป เดี๋ยวก่อนไปนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับใหม่ๆ รุ่นนี้จะไม่มี มีไมค์นะครับไม่มีหน้าจอ กดสตาร์ทนะครับ แล้วก็สตาร์ทเลยครับ ฟังเสียงนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ Kawasaki เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ อาร์ เอฟ นะครับ รหัสใหม่ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับ จาก ศูนย์ ราชพฤกษ์นะครับ ส่งตรงมาเลย ดูรอบๆนะครับ อันนี้เดิมๆเลยครับผม จะถอยให้ สุภาพสตรีขี่นะครับ แต่ก็คงต้องโมเยอะนะครับเพราะว่า ขี่ ยังไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่า รถค่อนข้างจะสูงกว่าคนนะครับตอนนี้ สเปคทั่วไปนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งสูบสี่จังหวะนะครับ สองวาล์วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซีซีนะครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่นะครับ สตาร์ทด้วยมือครับผม รุ่นนี้ ไม่มีกุญแจไม่มี ไมค์ นะครับ ก็มีทั้งหมด ห้าเกียร์นะครับเกียร์วน ดิสเบรกหน้าหลังครับผม ล้อนะครับหลังสิบแปด ข้างหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ สเตอร์นะครับให้มาที่ ห้าสิบเจ็ดฟันนะครับ ข้างหน้าเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เดี๋ยว ลองดู ความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเราจะ จะแต่งยังไงได้นะครับให้คุณสุภาพสตรีขี่ได้นะครับ ถังน้ำมัน ห้าจุดแปด ลิตรนะครับ ไม่มีกุญแจฝาถังนะครับมีบิดเอาเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับท่านที่ อยากจะ มีไว้ครอบครองก็ ลองจัดหากันมาได้นะครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปว่าเราจะ แต่งยังไงได้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมตอนต่อไปครับผม